สวัสดีค่ะ พบกับช่วงทำกินง่ายๆกับครัวกะหลุงนะคะ วันนี้เมนูต้มยำกบค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็พบกับช่วงทำกินง่ายๆกับครัวกะหลุงนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ ทำอาหารเป็นสีสันในช่องเนาะในตอนหนึ่งก็วันนี้ก็อยู่ที่นานะคะ จะมานำเสนอต้มยำกบซั่วกบบ้านเรานี่เอง ก็ตอนนี้เป็นเทศกาลเกี่ยวข้าวกบเยอะกบเยอะ คนหากบได้เนาะถ้าใครมีกบแล้วก็มาทำกินง่ายๆ ก็ไม่ได้ว่าสอนทำอาหารเนาะไม่ค่อยเก่งขนาดนั้นไม่ได้เก่งที่จะสอนแต่ว่าถือว่านำเสนอเมนูอาหารบ้านๆพื้นบ้านเราเผื่อมีอะไรแปลกๆหรือว่าทำอะไรทานก็ สอนวิธีทำง่ายๆคือทุกคนทำได้แน่นอนมีแค่ไม่กี่อย่างทำง่ายๆกินง่ายๆเนาะบ้านทุ่งเรายังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะไปชมวิธีทำต้มกบเลยจ้าหลักกบ วัตถุดิบต่อมาพริกอยากแซ่บๆก็ใส่เยอะๆเก็บเยอะๆเลยจ้า พริกหอมแดงไว้คั่ว คั่วพริก ให้หอม คั่วเสร็จแล้วก็ตำค่ะทุบพอแตกๆไม่ต้องละเอียดมาก ก็จะประมาณนี้นะคะตำโคโลเคเลไว้ วัตถุดิบตัวถัดมา หอมเปรย์ แต่ว่า เก็บไปหมดแล้วยังเล็กๆอยู่เลย ใครไม่มีที่สวนซื้อจ้า นี่ เขาเรียกว่าผักชีฝรั่งนะคะ เก็บไปหั่นซอยแล้วก็หอมซอยอันนี้ก็จะมีต้นหอมผักชีฝรั่งสะระแหน่นะคะ ก็คงไม่ต้องซอยให้ดูเนาะประมาณสองเซนติเมตรจ้ะเริ่มจากการตั้งน้ำใส่ตะไคร้ใบมะขามอ่อนนะคะน้ำเดือดจ้า เอากบลงต้มใส่เกลือนิดนึง กบสุกตักออก บ้านๆง่ายๆเอามา แบ่งเนื้อออกบิออกบิออก ก็บี้แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ไปปรุงน้ำ ต้มกันเลย การปรุงน้ำใส่พริกขั่วลงไปเลย สูตรนี้อร่อยนะคะใครยังไม่เคยทำดู ผงชูรส ใส่ตามอัตราของเส้นผม น้ำปลา ผงปรุงรส ตามด้วยเนื้อกบลงไป เตรียมหอมซอย อันนี้ก็จะมีต้นหอม ผักชีฝรั่งสาระแหน่นะคะ ก็คงไม่ต้องซอยให้ดูเนาะ ประมาณสองเซนติเมตรจ้ะ ชอบความเปรี้ยวความหอมเพิ่มมะนาวลงไปด้วยนะคะ ตอนที่ตักขึ้นมา ที่ปิดไฟใส่หอมบีบมะนาวเข้าไป เสร็จ เสร็จแล้วจ้า ต้มยำกบซั่วกบของเราสูตรบ้านๆกินที่ทุ่งนากัน ทำอร่อยได้ง่ายๆด้วยมือของเรานะคะ กินกับข้าวหอมร้อนๆจ้า อ่าหลังจากทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตไปทานก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆค่ะ ติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีจ้า